เป้าหมายชีวิตผมคือความสุข ความสุขคือหนึ่งมีกินมีใช้
ครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้ครอบครัวอบอุ่น
ไม่เจอ ครับครับสามอย่างถึงหรือยังครับถึงหรือยังทุกวันนี้เป้าหมาย
เกินแล้วบรรลุแล้วครับ
เกินเลย <laughs> โอ้โหดีจังครับ เมื่อมาถึงวังน้ำเขียวแล้วนอกจากอากาศดีก็ยังมีมิติของชีวิตที่ถูกถ่ายทอดด้วยอุดมการณ์ความรู้และการวางแผนชีวิตในวัยเกษียณไว้อย่างงดงามมีความสุขและน่าค้นหาด้วยวิธีคิดที่เป็นรากเหง้าแห่งความสุขของชีวิตในบั้นปลาย เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของลุงโชคโชคดีปรโลกานนท์แห่งวังน้ำเขียวครับ
ผมยังหาโทษของไผ่ยังไม่ได้เลย
อ๋อเลยครับเออจริงจริง
แสดงก็ดีหมดไง <laughs> เนี่ยที่เรานั่งอยู่นี่อันดับแรกคือไผ่เป็นร่มเงาแล้วก็สร้างออกซิเจนได้ดี
เออใช่ใช่ใช่ อืม มันสดชื่นยังไงไม่รู้อ่ะเออเพิ่งสังเกต
นะ อันที่สองเนี่ยไผ่ยึดยึดหน้าดินได้ดีเพราะระบบราก
ครับอ๋อ ครับ
สามไผ่สามารถเป็นแนวแนวกันลมได้ดีเป็นวินเบรก
อ๋อ โอ้โหดีจัง
นะครับ พอ อันที่สี่พอใบเขาร่วงลงมาก็สร้างหน้าดินอีก
อื
จะเอายังไงอีก
มจริง <laughs> โอ้โหอย่างเดียวนะนี่อย่างเรื่องนิเวศอย่างเดียวนะ
อันนี้นิเวศนะ อ่าอ่านิเวศ อ่าพอมาเรื่องของปัจจัยสี่หน่อขึ้นมาเป็นอาหาร
อืม ครับ อืมเป็นอาหาร
ลำขึ้นมาใช้สร้างบ้านได้
อืมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อ่าใบมันก็สามารถเป็นยาอีกเอ้า
อืมเออ
จะเอายังไงอีก ถ้าเรามีนวัตกรรมมาเส้นใยของไผ่ก็สามารถทำเป็นเสื้อผ้าได้อีก
โอ้ โอ้โห
ก่อนที่จะปลูกไผ่เนี่ยผมปลูกไม้ผลเพราะคิดว่ามันการสร้างฐานชีวิต
ครับ
เราต้องมีปัจจัยสี่ใช่ไหมต้องมีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยซึ่งซึ่งใช้ต้นไม้เป็นเป็นกลไกเป็นเครื่องมือ
ใช่
ด้วยสภาพที่ดินมันไม่ดีอ่ะ
นะ
ไม้ผลไม่เจริญเติบโต
อืม
ผมก็เลยเอาไผ่มาทดลองปลูก
อ่า
การปลูกไผ่อันดับแรกคือเป้า เป้าเราต้องชัดว่าจะปลูกไผ่ไปทำอะไร
อืม อ๋อ
นะครับ
ไม่อ่าแล้วพื้นที่เราไม่เหมาะที่จะปลูกไผ่แบบนั้นแบบนี้
อ่ะอันที่สองคือ อันที่สองก็คือประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องของเรื่องของพื้นที่
พื้นที่อ๋อครับ
เอ่อแต่เป้าเนี่ยต้องได้ต้องชัดก่อนว่าเออจะปลูกไผ่ใช้ลำจะปลูกไผ่กินหน่อยจะปลูกไผ่ประดับจะปลูกไผ่อะไรคุณต้องชัด
ใช่ แล้วตอนนี้มันจะทำรายได้ตรงไหนบ้างการปลูกไผ่ของคุณลุงเนี่ยครับที่ทำมาทุกวันนี้ครับ
อืมถ้า ตอนนี้ก็รายได้ไผ่ก็คือเนี่ย
อ่า
คือลำไผ่แทนที่ถ้าเรายังมีวิธีคิดแบบเดิมแล้วก็ไปขายเป็นลำสด
อ่าใช่
มันก็ได้มูลค่าแค่สี่ห้าสิบ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราเอาตัวนี้แล้วก็เอานวัตกรรมหรือว่าเอาเอาหลัก หลักของวิทยาศาสตร์ไปชุบไปช่วยสักนิดมูลค่ามันก็จะเพิ่ม ก็คือเอาไปทรีทเมนต์เอาไปแช่
อืม แช่บอแรก
แช่แช่บอแรกเพื่อให้แป้งที่มันอยู่ในเนื้อไม้เนี่ยมันมันออกมา
อืม อ๋ออยู่
เพราะฉะนั้นแป้งตัวนี้มันเป็นอาหารของมอด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอาหารออกมาแล้วมอดจะเจาะทำไม
<chuckles>
เห็นไหมแป้งมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นถามว่าระยะเวลาขนาดไหนถ้าเป็นไม้ซีกอย่างนั้นอ่ะสามวันก็ได้
ครับ ครับ
ถ้าไม้เป็นลำประมาณเจ็ดวัน
อืมอืม
ถ้าไม้ทางมนก็สิบถึงสิบห้าวัน
อืมเราต้องมีกำหนดวันแต่ละวันนี่แหละคือการมอดกัน
ใช่ครับ
พวก
ใช่เพราะฉะนั้นไม้ทั้งหมดเนี่ยไม้ทั้งหมดเห็นไหมที่ที่นั่น
ปลวก ครับ
พอหลังจากนี้เราก็ล้างเนี่ยล้างอย่างเงี้ยล้างแล้วก็ตาก
อืม
ตากเสร็จก็เข้าโกดัง
อ๋อตากอืม
เดี๋ยวเราต้องเจาะเอาสว่านเจาะ
อืม
เจาะทะลุเลย
เจาะทะลุเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้น้ำเข้าไง
น้ำอ๋อน้ำที่เราจะแช่ฮะ
ใช่ครับ
ต้องเจาะทะลุก่อนทั้งหมดนึกว่าไปแช่เลยตามแก
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่จมดิ
เออมันเออมันไม่จมจริงพอลงไปแล้วนี่มันก็ข้างในมันก็จะไม่มันก็ถือว่าเคลือบด้วยกันทั้งในทั้งนอกนะฮะ
อันที่หนึ่งรายได้ก็คือหนึ่งขายลำไผ่
ครับที่หนึ่ง
อีกอันหนึ่งก็คือพัฒนาต่อยอดจากตัวนี้ก็คือพอลำไผ่ที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาไปทำอะไรเราก็มาทำด้วยไงเช่นเนี่ยบ้านทั้งหลายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายคือเราเราอยู่ในวิถีไผ่ก็ต้องใช้ไผ่ให้เห็นจริงๆ
อืม ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นบ้านที่ฝรั่งเขาออกแบบ
<laughs> ใช่ฝรั่งชอบสไตล์นี้
เขาเรียก เขาเรียกทรง A-frame
ครับ
แต่ว่าเขาออกแบบแต่ว่าพวกตกแต่งเนี่ยผมผมเป็นคน เป็นคน เป็นคนคิดคิดนะเนี่ยเนี่ยลายเนี่ยคือลาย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 บ้านกะเหรี่ยง
คิดเองเป็นคนวางข้างในออกแบบ อย่างนี้ใช้ไผ่อะไรครับทำ
เอ่อมีสองชนิดเองก็คือไผ่ไผ่เลี้ยง
ครับ
กับไผ่ซางมน
อืมเออมองดูแล้วมันสวยจริงๆนะ
ใช่
มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งจากที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เข้ามาลงมาดูจริงๆมอดมันกินนาน
<coughs> โอ้ยเดือนเดียวก็กินแล้ว
<laughs> โอ้ย
แต่พวกพวก
นึกไม่ถึง
พวกพวกนี้ไม่แช่นะพวกนี้มันเป็นเศษไม้
ครับ อืม อย่างนี้มันมันมันเสียหายเดี๋ยวก็ทำใหม่
โอ้ยมัน
มันจะได้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ
ไม้กองทิ้งไงพวกนี้ทิ้งเดี๋ยวไปดูที่โรงงานเยอะแยะ
<laughs> ครับโอ้โห ร่มรื่นจริงๆด้วยนะครับ
มาสวนลุงโชคเขาภาพติดตาว่ามีเห็ดเยื่อไผ่เขาก็เลยออกแบบเป็นเห็ดเยื่อไผ่
ฮะ เป็นเห็ด
ขึ้นข้างบนได้นะ
อ๋อเหรอฮะ นี่มันใช้ได้จริงเหรอเนี่ย
ใช้ได้จริงดิ
<chuckles>
อ่านี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่
โอ้
อ่าวิ
แล้วผมจะลงได้ไหมเนี่ย
ลงลงอย่างนี้นะนี่นะมือนี้จับอย่างนี้นะ
เออเออ ครับ
แล้วก็เอาส้นนะส้นเท้านี่แหย่ไปอย่างนี้นะ
อืม ครับ
นะ
นั่นนั่น
ครับ
นั่นนั่น โอ้โหอื้อหือ
อย่าโน้มไปข้างหน้าตัวต้องอยู่ชิดนั่นนะ
ดูอยู่นะ
เออเหมือนกับเออ ไหนเอากล้องมา
นะ เป็นวาย
อ้าวดู
โอ้ขอบคุณนะครับ มีการอบรมมีอะไรบ้างไหมฮะมีการสอนเผื่อผมจะมาไปทำมั่งผม
มีครับมี มีปีปี
สนใจแล้ว
ปีละสองปีละสองรุ่นมันมันเข้าอะไรเข้ากับฤดูกาล
ครับ
อบรมเมษาพฤษภาปลูก
อืมเออใช่ใช่
อบรมสิง อบรมสิงหาก็ปลูกปลายฝนอีกนิดหน่อยหรือว่าบาง
แหม ครับพออบรมเสร็จมันมันมันอยากจะกลับไปเลยมันซาบซึ้งอ่ะ
อ๋อตีตีมีดตีมีดก็ต้องตีตอนมันร้อน
อ๋อดีครับโอ้มิน่าจึงได้จัดอบรมเป็นช่วงๆที่เหมาะสมใช่ไหมครับพอเขาฟังแล้วเขาเห็นผลแล้วเขากำลังซาบซึ้งมาแล้วเขาก็ได้ไปทำได้เลย
ใช่ครับ อ่าที่นี่ก็จะให้เรื่องของแนวคิดด้วยแล้วก็รูปแบบวิธีการด้วยแล้วก็จะมีวิทยากรจากภายนอกมาช่วยเสริมห้าหกคนไม่ใช่ผมสอนคนเดียวนะผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอกนะครับ
ครับ ยังมีอะไรเรียนรู้อีกเยอะเลยเหรอครับไทย
เยอะแยะไปไป ของผมนิยามความสุขของผมคืออะไรหนึ่งมีกินมีใช้
อืม
นะครับ
มีกินมีใช้ก็สบายใจแล้ว
อ้าวก็เรา
พอใจ
เรามีที่ดินเรามีเรามีความหลากหลายทางพันธุกรรมทำไมเราเราไม่ทำของกินของใช้อ่ะประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ
ครับ
เอ่อสุขภาพ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
คนทำอาหารการกินภาคเกษตรแต่คุณป่วย
อืม
ใช่ไหม
อืมมีกินมีใช้มีสุขภาพดีแล้วก็
ไม่เจ็บไม่ไข้เอา
จะต้องไม่เจ็บไม่ไข้โอ้โห
เออ
อันนี้ก็คนเราก็ต้องการแค่นี้ที่ว่าตามจริงก็คือปัจจัยสี่ที่บอกนั่นเอง
ใช่
ใช่ไหมครับโอ้
แต่ว่าผมเพิ่มมากกว่านั้นอีก นอกจากกินแล้วผมออกกำลังกายผมปั่นจักรยาน
เลยฮะ
แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของ
ก็ได้ออกกำลัง อืม
ครอบครัวต้องอบอุ่น
ครับ
นะครับ
อืม
ก็คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันถึงแม้ว่าภรรยาผมจะเสียแต่ว่าเออลูกอยู่ด้วยกันแล้ว
ได้ข่าวว่าเช้าทานอาหารร่วมกันหมดทุกวัน
อ่าอันนั้นเป็นกิจกรรมหนึ่งแต่ว่า
อืม
การที่เราได้พูดคุยเราได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
ในวัยขนาดนี้อันเนี้ย
ครับ
คือคือ
ครอบครัวอบอุ่น
ใช่
มีความสุขอีกเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราควรจะคิด
ใช่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายชีวิตผมคือความสุขความสุขคือหนึ่งมีกินมีใช้ไม่เจ็บไม่ไข้ครอบครัว
ครับ ไม่เจ็บ ครับ กว่า สามสิบ ปีที่สวนลุงโชคได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการพึ่งตนเองให้กับผู้สนใจและคนในท้องถิ่น เป็นโรงเรียนป่าไผ่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของปัจจัยสี่สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจในบริเวณต้นน้ำมูล รายการโย่เกษตร Amazing ภูมิใจที่ได้นำเสนอเรื่องนี้ครับ